โรโจโจ้สวัสดีครับจองทวิตเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้ฮะมีเรื่องราวของยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะฮะช่องที่ถือว่าโด่งดังบนโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นเน็ตไอดอลนะฮะยูทูบเบอร์ที่มี character นะฮะซึ่งคือช่อง แซ็กวัยรุ่นทำกินหรือว่าแซ็กแฟมิลี่นะฮะหนุ่มรายนี้นะฮะมีชื่อเสียงจากการที่เขาเนี่ย มีภรรยาหรือมีเมียถึง2คนนะฮะล่าสุดเนี่ยฮะ มีเมียคนที่3ไปแล้วนะครับกับคลิปล่าสุดนะฮะบนแฟนเพจแซ็กวัยรุ่นทำกินนะฮะ คุณแซ็กเนี่ยฮะเขาเนี่ยได้ถ่ายคลิป ลงโทษลูกน้องนะฮะโทษฐานที่ สั่งให้ไปทำงานและไม่ยอมทำนะครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยสั่งให้เอา บิ๊กไบค์ไปเติมน้ำมันนะฮะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะมารับรถ อีกวันหนึ่งนะครับแต่ลูกน้องเนี่ยดันลืมหรือว่าไม่ทำตามหรือยังไงเนี่ยฮะ ก็เลยสวมนวมนะฮะออกมาชกลูกน้อง3คนเพื่อเป็นการลงโทษเลยฮะ เขาบอกว่าพวกมึงสมควรโดน วันนี้ผมเสียใจกับลูกน้องมากนะฮะสำหรับใครที่ไม่เคยดูช่องนี้นะฮะ เจ้าของช่องเนี่ยหนุ่มแซกเนี่ยเขาโด่งดังมาจากการที่เขาเนี่ยเปิดเผยออกสื่อว่าเขามีเมีย2คนนะฮะจากคลิปนี้ฮะ
พี่มีอะไรที่ในใจมานานแล้ว อยากจะบอกพวกเธอ พี่คิดว่า พี่อยู่กับเธอสองคนได้ เธอก็ทำได้ขอบคุณนะ แต่อะไรที่เป็นความสุขพี่เธอบอกว่าเธอจะมอบให้ใช่ไหม พี่เอาตรงๆเลยนะ พี่เชื่อว่าเธอพี่ทำได้แล้วเธอก็ทำได้ อะ พี่ขอมีเมียเพิ่มได้ไหม อีกสักคนได้ไหม
เดี๋ยวก็บอกอยู่
ก็โอเคเอ้ยของเจ๊ของเจ๊
คิดว่ามันอยู่ได้ก็เอามา อยากตายใช่ไหม
คลิปแรกที่เริ่มโด่งดังบนโซเชียลนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปทำ YouTube นะฮะมี2ช่องนะฮะช่องแรกเนี่ยชื่อช่องว่า 6TN Shop นครปฐมนะฮะซึ่งก็คือร้านขาย Big Bike ของเขานั่นเองนะฮะคอนเทนต์ในช่อง 6TN Shop เนี่ยก็จะเป็นการรีวิวรถการโพสต์ขายรถ การ ทดลองมอเตอร์ไซค์ที่เข้าใหม่ในร้านนะครับเพื่อเป็นการโปรโมทการทำธุรกิจรถ Big Bike ของเขานะครับอีกช่องหนึ่งครับ เป็นช่องที่ชื่อว่า Zack Family เป็นช่องไลฟ์สไตล์ฮะช่องนี้จะมีเรื่องราวของการทำกับข้าวกับเมียทั้ง3คนการจัดงานปาร์ตี้การเซอร์ไพรส์การแกล้งกันคือเป็นช่องไลฟ์สไตล์ฮะช่องนี้ก็ทั้ง2ช่องเนี่ยมีผู้ติดตามทะลุ 100,000 คนเลยนะครับส่วนคลิปดราม่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่ว่าไปต่อยลูกน้อง หลังจากลูกน้องไม่ยอมเติมน้ำมันเนี่ย Feedback ที่กลับมานะครับในช่องคอมเมนต์ครับกลายเป็นเรื่องราวที่เขาเรียกว่าเป็นกระแสลบมากกว่านะครับ มีคนที่บอกว่าไม่น่าทำจะหักเงินเดือนหรือโบนัสก็ว่ากันไปไม่ควรใช้กำลังนะฮะ มีคนบอกว่าพี่ไม่ควรทำเลยครับผมไม่โอเคมีคนบอกว่าหมดศรัทธาเอ็นดูความน่ารักของครอบครัวนี้มาตลอดเป็นนายคนก็ทำกับลูกน้องแบบนี้หรอคะ อันนี้บอกว่าไม่เข้าท่าครับผมเชื่อว่าทั้งประเทศไม่มีใครชอบแบบนี้ ตอนแรกคิดว่าจะทำคลิปแกล้งต่อยแล้วให้เงินโบนัสแต่ไม่ใช่นี่หว่านี่มันเหมือนไม่ให้เกียรติกันนะสั่งสอนแบบนี้ลงคลิปมีคนบอกว่า FC ตั้งนานนายคนไม่ใช่ทำแบบนี้อะไรก็คุยกันครับ ไม่น่าทำเลยคือคอมเมนต์โดยรวมเนี่ยที่อยู่บนแฟนเพจเนี่ยทุกคนเนี่ยคือแฟนคลับของแซ็กวัยรุ่นทำกินหรือแซ็กแฟมิลี่นะฮะหลายคนผิดหวังการกระทำของคุณแซ็กนะครับเพราะว่ามองว่าเป็นการใช้ความรุนแรงนะฮะเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุนะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่ติดตามคุณแซ็กมาก็จะรู้จักว่าคุณแซ็กเนี่ยเคยมีวีรกรรมในเรื่องของการต่อยตีการทะเลาะวิวาทมามากมายเขาก็มองว่าคุณแซ็กเนี่ยก็จะปกครองลูกน้องด้วยการใช้พระเดชพระคุณแบบนี้แหละครับเวลาดีเขาก็ดีฮะเวลาที่ลูกน้องไม่ยอมทำตามคำสั่งเนี่ยก็ต้องใช้ลูกโหดเพื่อให้ควบคุมลูกน้องให้อยู่ในกฎเกณฑ์กันบ้างก็กลายเป็นความเห็นที่แตกออกเป็น2ฝ่ายนะครับส่วนคลิปที่เกิดขึ้นนะฮะคลิปที่ชกต่อยลูกน้องเพื่อ ลงโทษที่ไม่ยอมเอารถไปเติมน้ำมันเนี่ยก็ไปดูได้บนแฟนเพจ Facebook แซ็กวัยรุ่นทำกินกันนะครับ ตรงนี้เราก็มาเล่าให้ฟังนะฮะเป็นดราม่าที่ มีการ รับชมไปแล้วกว่า 100,000 ครั้งนะฮะบนแฟนเพจ Facebook นะฮะคลิปนี้เขาไม่ได้ลงบน YouTube นะครับ ก็ลงไปเมื่อ 11 ชั่วโมงที่แล้วเดี๋ยวน่าจะมีการแถลงหรือว่าโพสต์ Facebook เกี่ยวกับเรื่องดราม่าดังกล่าวนะฮะ บนแฟนเพจแซ็กวัยรุ่นทำกินก็ดูฮะว่าคุณแซ็กเนี่ยเขาจะออกมาอธิบายหรือชี้แจงว่าอะไรกันนะฮะใครที่เป็นแฟนคลับของแซ็กวัยรุ่นทำกินคิดเห็นยังไงครับหรือใครที่ คิดว่าเคสนี้เนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมควรไหมก็ พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ